ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับมจพ.นะโดยในนามสมาคมศิษย์เก่านะครับที่ให้เกียรตินะครับและก็เชิดชูเกียรติกับ ผมในครั้งนี้นะครับก็มีความ ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะที่ได้เป็น ศิษย์เก่าดีเด่นนะครับในวาระครบรอบ 64 ปีของมจพ.นะครับสิ่งที่ภูมิใจและก็ประทับใจมากก็คือมจพ.ได้ให้ความรู้ให้ทักษะนะในการที่จะดำเนินชีวิตทั้งการประกอบอาชีพและการก้าวสู่การเป็นผู้นำขององค์กร นะครับก็มีความประทับใจและก็ภูมิใจมากๆครับ ความรู้ที่ได้รับจากมจพ.เลยเนี่ยนะครับก็แบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกก็เป็นความรู้ที่เป็นพื้นฐานในการที่จะนำไปพัฒนาหรือประยุกต์ในระดับที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นการไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับความรู้อันที่2ก็คือนำไปสู่การพัฒนาทักษะ ให้สามารถทำงานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพนะซึ่งที่ผ่านมาผมเองผมก็ได้นำความรู้และทักษะที่ได้รับจากมจพ.นะครับไปทำงานรับใช้สังคมในการ เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับและก็อุตสาหกรรมแม่พิมพ์ทั้งหมดนะครับตลอดจนนำความรู้นั้นที่ได้นะนำมาสู่การถ่ายทอดให้กับนักเรียนนักศึกษาในระดับปวส.และระดับปริญญาตรีที่ผมได้ทำงานอยู่ ที่มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งก็เป็นความรู้ที่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่ามจพ.สั่งสมบุคลากรให้มีคุณภาพอย่างแท้จริงเพราะว่าความรู้ในระดับ การศึกษาที่มจพ.เนี่ยสามารถที่จะนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงนั่นหมายความว่าจบไปแล้วสามารถทำงานได้เลยเนื่องจากว่ามีความเชี่ยวชาญและก็มีทักษะที่สูงได้รับการถ่ายทอดจากคณาจารย์ที่มี คุณภาพและก็ทรงคุณวุฒิในหลายๆด้านนะครับสำหรับ รุ่นน้องๆนะครับก็ พี่ๆนะครับในรอบของการจัดงานในครั้งนี้ที่ได้รับเกียรตินะครับให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นก็ผมในฐานะพี่คนหนึ่ง นะก็อยากฝากน้องๆว่าให้ มีความภาคภูมิใจในมจพ.ของเรานะครับซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงนะครับในระดับประเทศและระดับนานาประเทศนะก็เป็นที่ยอมรับก็อยากให้เรา คงความเป็นมจพ.นะครับและที่สำคัญก็อยากฝากน้องๆให้มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาความรู้และทักษะเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของตัวเราเองและก็นำไปสู่การพัฒนากำลังคนของประเทศซึ่งมีความจำเป็นและสำคัญมากในการพัฒนากำลังคนด้านภาคการผลิตก็คิดว่ามจพ.เองก็จะเป็นสถาบันการศึกษาที่จะผลักดันน้องๆนะให้ไปสู่โลกอาชีพที่มีความก้าวหน้าและเป็นที่ยอมรับของสังคมต่อไปครับ